ดวงของคนเกิดราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงทั้งสิบสองราศีในเดือนกรกฎาคมครับต้องบอกนี้ว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยก็คือวันอาสาฬหบูชาครับพระพุทธเจ้าท่านประกาศศาสนาเนี่ยเป็นครั้งแรกนะประกาศกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งทำให้เกิดทั้งสามอย่างก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบองค์ประชุมนะคือวันวันสำคัญที่เราน้อมระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้านะคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าหากไม่มีสถานการณ์โควิดก็เชิญชวนทุกคนแล้วกันเนาะไปเวียนเทียนไปล้อมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าหรือทำที่บ้านก็ได้สวดมนต์นั่งสมาธิ ฝึกจิตตภาวนาฝึกพลังใจของเราในเดือนกรกฎาคมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งก็แล้วกันเนาะที่เราได้น้อมจิตน้อมใจและสืบทอดพระพุทธศาสนาในจิตใจของเราเริ่มต้นที่ใจเริ่มต้นที่ตัวเราจะดีที่สุดอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูดวงกันดีกว่าว่าในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมพื้นดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับราศีสิงห์ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสุขที่มันมีหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกตื่นเต้นนะมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ให้เรารู้สึกตื่นเต้นให้เราได้ชิมลองในเรื่องของความสุขว่าไงต่อปั๊บเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องโอกาสที่มันจะมีเข้ามานะไพ่ขึ้นเหมือนเป็นแบบเป็นความฝันเลยนะมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราตื่นเต้นด้วยทำให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์ในช่วงเดือนนี้ว่าไงต่อแล้วเราก็ต้องปล่อยปล่อยมันไปนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นโอกาสเข้ามาเนี่ยก็อย่าไปคิดอะไรมากก็แล้วกันค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำไปก็แล้วกันนะถึงแม้จะมีความสุขอย่างไรก็ตามก็ให้มันปล่อยไปตามเรื่องของมันอย่าเราอย่าไปที่จะไปกระตุกกระตากไปดีใจจะไปอะไรขนาดนั้นนะแต่เพราะมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยมันมันจิตใจมันฟูไปเลยมันทำให้ตัวเราเสียจิตเสียใจนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันอยู่ไม่ได้นานต้องต้องระวังให้ดีปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือกับเรานะเพราะว่าเหมือนช่วงนี้เรามีโอกาสมีอะไรเข้ามาก็จะมีคนเข้ามาหาเราแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องตัดสินใจมีความเครียดกับโอกาสที่ได้มารับมาตอนนี้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปคิดเล็กคิดน้อยแต่ถึงว่ามีโอกาสที่ดีมีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์จิตใจที่ดีมันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในเดือนกรกฎาคมแล้วกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มที่ความรักนะความรักคนโสดเป็นอย่างไรปั๊บคนโสดไพ่ขึ้นในเรื่องของการชนะนะชนะอุ๊ยมันชนะต้องมีแน่เลยปั๊บครั้งหนึ่งยังไม่ตายนะ คือเปอร์เซ็นต์ต้องบอกเนี่ยขอบอกเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนโสดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันมีเข้ามา มันมีเข้ามาแต่ว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องพิสูจน์นะถึงเส้นชัยคือต้องพิสูจน์เยอะกับคนนี้ที่คนที่เข้ามาแต่ว่าต้องบอกนี้ว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืนถึงแม้ มันจะไม่ยั่งยืนเนี่ยแต่มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ยังสามารถประคับประคองไปในเรื่องของความสัมพันธ์ได้อยู่ที่ตัวเราเนี่ยจะ ดูหรือว่าเราจะประคับประคองไปอย่างไรดูเรื่องนิสัยดูอะไรสิ่งหลายอย่างค่อยเป็นค่อยไปไปตาม step อย่าเพิ่งไปคิดเยอะอย่าเพิ่งไปคิดมากในเรื่องของความรักในช่วงนี้ไปก่อนนะมาไงต่อปั๊บให้ปล่อยอิสรภาพปล่อย คือนิสัยของตัวเรานะคือปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยเพราะว่าการที่เราเป็นตัวเองมากที่สุดเนี่ยเมื่ออนาคตเนี่ยบางครั้งคนเราเวลาแบบเข้าหากันต้องสร้าง story สร้างสิ่งที่ดีให้กับคู่ของเราแต่พอคบกันไปแล้วมันก็กลับกลายเป็นตัวเองดังนั้นหากเราเอาตัวเองมาก่อนเลยมันจะเป็นการตัดสินใจหรือเป็นการรู้เลยว่าเราจะชนะหรือไม่ชนะในในเรื่องนี้เขายอมรับความเป็นตัวตนของเราได้หรือเปล่าถ้ารับได้มันคือสามารถเดินหน้าต่อในเรื่องของความรักได้เลยนะและเมื่อ เราทำแบบนั้นจงเชื่อในความดีของตัวเองจงเชื่อในสิ่งที่เราเป็นเพราะสิ่งที่เราเป็นเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าหากเราไม่เป็นตัวเองมันจะอึดอัดมันจะไม่รู้จะทำยังไงมันไม่รู้จะเดินเริ่มต้นอย่างไรไม่รู้จะ แบบจะดำเนินอย่างไรในเรื่องของความรักนะมันต้องระวังให้ดีในเรื่องของความรักครั้งนี้สำหรับคนโสดนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะคนมีคู่เป็นอย่างไรคนมีคู่ปั๊บคนมีคู่ไพ่ขึ้นในเรื่องของความสุขที่มันต้องหาเวลาผ่อนคลายหาเวลามีความสุขร่วมกันนะเพื่อที่จะไอ้ความทุกข์ที่มันแบกอยู่ข้างหลังเนี่ยในเรื่องของคนมีคู่เนี่ยมันจะได้ลดน้อยถอยลงไปบ้างนะเอาเอาความทุกข์ทิ้งไว้บ้างแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนะแล้วค่อยกลับมาแบกใหม่ก็ได้แต่ถ้าให้ดีอย่าไปแบกเลยนะประเด็นคือความทุกข์ตรงนี้มันอยู่ที่เราต้องสองนะต้องพูดคุยต้องเจรจาต้องอาศัยเวลาเพื่อจะเยียวยาจิตใจของทั้งคู่ให้ดีขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันต้องประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกประคับประคองในเรื่องของอารมณ์ประคับประคองกันและกันในเรื่องของความรักในช่วงนี้ไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดีกันทั้งคู่นะต้องระวังเอาว่าไงต่อปั๊บไพ่ขึ้นในเรื่องของเทวดานะเทวดาคือความสุขสร้างความสุขร่วมกันถึงแม้ว่าความผิดพลาดถึงแม้ว่าความรู้สึกไม่ค่อยดีถึงแม้ว่าเอ้ยมันมันมันเจอแต่เรื่องแบบเหนื่อยจิตเหนื่อยใจนะมันเหมือนเป็นผลกระทบในในเรื่องของความรักมากๆเข้าไว้เนี่ยมันก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะอย่าเพิ่งไปคิดมากอะไรให้อภัยได้ก็ให้อภัยกันไปนะแล้วก็ข่มจิตข่มใจในบางสิ่งบางอย่างที่เรายอมได้เราก็ยอมกันไปอย่าเพิ่งไปเอาอะไรกันเยอะเลยเพราะทุกคนมันก็รักสุขเกลียดทุกข์กันด้วยเช่นกันทุกคนนะอยู่ที่ว่าเรายอมรับพอยอมรับกันได้มันก็อยู่กันได้ยอมรับกันไม่ได้มันก็ต้องแยกทางหายจากกันไปนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราว่าจะตัดสินอย่างไรในเรื่องของความรักนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของ การเรียนบ้างนะการเรียนเป็นอย่างไรในช่วงนี้ปั๊บการเรียนไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการศึกษาในหน้าการค้นคว้าการหาความรู้นะเป็นเรื่องของโอกาสเข้ามาดังนั้นมันมีความรู้โอกาสต่างๆเข้ามาในเรื่องของการเรียนดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเรียนในอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันมีโอกาสตักหลายทางเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษามันเป็นโอกาสที่เราค่อนข้างเซอร์ไพรส์ในเรื่องของทุนในเรื่องของเงินในเรื่องของโอกาสต่างๆที่ มันค่อนข้างดีในช่วงนี้เลยนะและมีโอกาสถ้าเราอยากได้ทุนไปเมืองนอกเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับเรื่องของการเรียนให้เราได้ไปให้สุดให้เราไปให้เต็มเพราะถ้าเราสังเกตตั้งแต่พื้นดวงแล้วนะเรามีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความเซอร์ไพรส์ความสุขในเรื่องของ ด้านต่างๆเนี่ยได้การเรียนออกมาแล้วในเรื่องของการที่ถ้าหากเราอยากไปสุดเรื่องของการไปเรียนต่อเมืองนอกมันก็มีโอกาสเหมือนกันว่าไพ่ขึ้นเป็นรูปเครื่องบินเลยแล้วก็ขึ้นเป็นเรื่องของเดินทางไปถึงโอกาสเข้ามาเรื่องของการต่างประเทศเรื่องของอ่าเรื่องของความสามารถเรื่องของตัวเรานะเนี่ยเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพรหมและขึ้นของกาลเวลาไปถึงถึงเวลาของเราแล้วที่เราสามารถทำได้แล้วก็ไปได้ไม่มีอุปสรรคต่างๆที่ จะมีเข้ามาเนี่ยมันน้อยมันน้อยถอยลงไปแล้วนะเราเพียรพยายามเต็มที่ก็เพียงพอเพราะว่ามารที่เลวร้ายที่สุดคือมารจิตใจตัวเรานี่แหละที่คอยขัดขวางว่าอย่าทำเลยไม่ดีหรอกเราไม่ทำไม่ได้หรอกมันคือความคิดในจิตใจอย่าไปสนใจนะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจะดีมากยิ่งขึ้นแล้วพอไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งที่ดีไพ่ขึ้นเรื่องเดอะซันไพ่ขึ้นเรื่องการศึกษาคือเรื่องการค้นคว้าเพิ่มเติมว่าเรารู้อะไรเราไม่รู้อะไรเราควรเพิ่มเติมอะไรแบบไหนและจะทำให้เราไปสู่จุดสูงสุดหรือจุดสู่จุดที่เราต้องการได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในเรื่องของการเรียนนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะการงานคนที่กำลังหางานนะเป็นอย่างไรปั๊บสำหรับคนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นในเรื่องของแดนเนรมิตนะหมายถึงเรื่องของความฝันนะความฝันความคิดที่เราอยากให้มันมีอยากให้มันเป็นแล้วเรากำลังแบบรอคอยมันอยู่นะคือในช่วงเดือนนี้ถามว่ามันจะมีงานเข้ามาไหมมีแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการงานอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือโอกาสมันเริ่มมีเข้ามาแต่ตัวเราเนี่ยก็ยังรอคอยสิ่งที่เราอยากได้มากกว่านะมันมีงานในใจมีงานในฝันของเราถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสเข้ามามากน้อยสักเพียงใดดังนั้นหากเราต้องการจริงๆก็ต้องรอหน่อยนะไพ่คือว่าต้องรอหน่อยแต่ลองชั่งน้ำหนักให้ดีก็แล้วกันในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิตหลายๆด้านมาประกอบกันก็แล้วกันไม่ฉะนั้นอยู่มันจะมานั่งทุกข์มานั่งเสียใจเสียดายตอนหลังในเรื่องของแบบเฮ้ยโอกาสมันมาแล้วเราไม่เอาเองอะไรแบบเนี้ยต้องระวังให้ดีนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการชนะมารคือสิ่งที่เราตั้งใจมันก็สำเร็จนั่นแหละแต่ก็ต้องเหมือนเราต้องวางแผนจัดสรรชีวิตของเราเนี่ยให้ดิบดีถึงแม้ว่าดวงของเรามันจะเริ่มขึ้นแต่ว่าตัวเราก็ต้องทำให้มันดีก็แล้วกันดังนั้นไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรไพ่ขึ้นใบสุดท้ายคือเรื่องของการใจเย็นนะต้องใจเย็นๆใจเย็นในการนั่งนิ่งนั่งทบทวนนั่งไตร่ตรองตัวเองว่าโอเคสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมาะสมแล้วใช่ไหมมันควรจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เมื่อเราเข้ามาเป็นตรงนั้นแล้วเรามีความสุขหรือเปล่าและเราได้อะไรบ้างเราเป็นอย่างไรบ้างลองจินตนาการตัวเองดูเพื่อจะจำลองเหตุการณ์เมื่อเราไปทำงานเมื่อเราได้รับโอกาสนั้นแล้วเราจะเป็นอย่างไรหรือว่าเรารู้สึกอึดอัดหรือไม่อยากทำอันเนี้ยก็ลองไปไตร่ตรองตัวเองดูนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานแล้วดีกว่านะจะเป็นอย่างไรบ้างปั๊บคนที่มีงานแล้วไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของแหมมันรู้สึกมีความเหนื่อยนะความเหนื่อยที่มามาตั้งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วแต่ก็ไม่อยากที่จะไปโฟกัสไม่อยากจะไปทุกข์อะไรมากนักนะคือในช่วงนี้เปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความก้าวหน้ามันอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันก็ยังประคับประคองยังไปได้ของมันไม่สามารถที่จะไปอะไรมากนักเหมือนเราต้องทำจิตทำใจหน่อยนะในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันเริ่มที่จะดีแล้วแต่มันจะเป็นการเริ่มมากกว่ามันยังไม่ถึงกับดีเลยในในช่วงเดือนนี้มันยังสามารถประคับประคองหรือสามารถไปในตัวของมันได้อยู่นะแต่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพรหมที่ยังคอยขีดเขียนขีดเส้นทางให้กับเราในเรื่องของชีวิตในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานในเรื่องของความก้าวหน้าที่จะเริ่มมีเข้ามาในอนาคตนะและทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้วแต่เพียงแค่จิตเพียงแค่ใจของเราเท่านั้นแหละที่มันยังตกที่มันยังกลัวที่มันยังไปต่อไม่ได้อันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะเราต้องอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับปัจจุบันว่าสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้มันมีอะไรบ้างและเราจะใช้คุณประโยชน์ตรงนั้นอย่างไรและทำอย่างไรให้ดีที่สุดณปัจจุบันด้วยเพราะถ้าหากเราทุกข์เหมือนเราเสียปัจจุบันที่เราจะได้รับโอกาสออกไปเลยเพราะเรามัวแต่นั่งทุกข์เราไม่เห็นโอกาสที่กำลังเข้ามาอันนี้ต้อง เป็นการที่ต้องระวังเป็นอย่างแรกนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะการเงินเป็นอย่างไรปั๊บการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เฮ้ยมันมันมันมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องต้องรีบเร่งนะต้องใช้จ่ายเป็นอย่างมากเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเราเนี่ยมานั่งทุกข์ตอนหลังไพ่ขึ้นเป็นความเหงาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการหาทางออกไม่ค่อยได้ในเรื่องของการเงินดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันต้องประคับประคองกันไปเหงาเหงากันไปจ่ายนู่นจ่ายนี่กันไปถึงแม้ว่าจะมีความทุกข์มีความคุกรุ่นอะไรบ้างก็ปล่อยมันไปนะไพ่ขึ้นในเรื่องของมันจะมีหน้าที่การงานที่มันเพิ่มเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนี้มันเป็นงานพิเศษงานเสริมขึ้นมาทำให้เราได้เงินได้ทองเพื่อจะมาแบ่งเบานะถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเยอะแต่ก็ยังมีที่จะเงินหลากหลายส่วนให้เราได้ประทังในช่วงนี้ไปได้ ดังนั้นมันก็อยู่ที่อะไรอยู่ที่ตัวเรานะอยู่ที่ตัวเราว่าจะยอมรับจดหมายนี้หรือเปล่านะยอมรับโอกาสนี้หรือเปล่าในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานเสริมที่มันเข้ามาทำให้เรามีเงินมีทองเพื่อจะไปใช้จ่ายเพราะตัวเราเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเอ้ยเราเราเราเหนื่อยเราเหนื่อยแล้วเราไม่ไหวแล้วกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ามาแต่ว่าหากเราคิดดีๆมันก็เป็นการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการเงินของเราในช่วงนี้แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของโชคลาภและโชคลาภจะเป็นอย่างไรดูซิปั๊บโชคลาภบอกว่าอยู่ที่ตัวเรานะอยู่ที่ตัวเราเราก็มีความทุกข์อยู่นะคือโชคลาภมันมีแหละแต่ว่าโชคลาภในช่วงนี้มันก็ต้องเฮ้ยอย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะอย่าเพิ่งไปคิดมากก็แล้วกันมันมีไม่ค่อยมากเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือโชคลาภมีน้อยแต่ถึงแม้มีน้อยนะจิตใจมันอย่าไปน้อยตามนะเหมือนจิตใจมันค่อนข้างหดหู่เหลือเกินกับการที่เราไม่ถูกหวยไม่มีได้การกับการเสี่ยงโชคเลยนะดังนั้นก็ควรที่จะปกป้องจิตใจตัวเองนะคอยแบบเอ้ย อย่าอย่าไปคิดอะไรเยอะเรื่องนี้มัน แบบใครจะไปถูกหวยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันทุกคนนะถูกไหมล่ะดังนั้นตัวเราก็ต้องปรับจิตปรับใจนะเราก็หาความมั่นคงนะครับเรื่องการเงินนะให้กับตัวเองให้ดีก็แล้วกันกับเรื่องอื่นๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกมเรื่องเป็นแบบให้มันเป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะอย่าไปจริงจังจนเกินไปมันจะกลับกลายเป็นความทุกข์ให้กับตัวเองเหมือนเป็นไฟที่มอดไหม้เป็นไฟที่แผดเผาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมไพ่ขึ้นเป็นสังคมต้องการหมายถึงการเข้าวัดเข้าวาเข้าทำบุญให้จิตใจผ่องใสจะได้มีจิตใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่องมีความสุขเวลาเจอความทุกข์ก็จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของสุขภาพแล้วสุขภาพเป็นจะเป็นอย่างไรบ้างดูสิสุขภาพไพ่ขึ้นในเรื่องของการสังสรรค์นะก็ต้องระวังเรื่องการคนสำหรับคนที่แบบไปเที่ยวกลางคืนไปดื่มเหล้าไปดื่มแอลกอฮอล์ไปเสพยาเสพติดอะไรแบบเนี้ยต้องระวังเรื่องของศีลข้อห้านี่ต้องระวังมากๆเพราะมันสุ่มเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพที่มันย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆเพราะมันเริ่มทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆแล้วนะถ้าหากเราเป็นในเรื่องของคนที่ไปเที่ยวกลางคืนไปยุ่งยุ่งเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆก็ต้องระวังให้ดีนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความสมดุลร่างกายเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะหากดูแลไม่ดีก็ต้องเปอร์เซ็นต์ลดน้อยถอยลงไปแบบถึง สี่สิบ ได้เลยนะถ้าหากเรามีโรคประจำตัวในที่มันเกี่ยวกับโรคตับโรคปอดโรคเกี่ยวกับระบบร่างกายเนี่ยต้องระวังให้ดีมากๆนะไพ่ว่าไงต่อปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ไม่ค่อยฟังใครด้วยในเรื่องของสุขภาพในช่วงนี้ใครว่าอะไรเราก็ แบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอกฉันนะแข็งแรงฉันนะไม่มีทางเป็นอะไรหรอกนะมันทำให้ตัวเราเนี่ยมันเหมือนประมาทในการดำเนินชีวิตและมันก็จะเห็นไหมเป็นลาดเอียงเลยมันก็มีโอกาสล้มได้เหนื่อยง่ายแล้วก็ทำอะไรได้ยากมันเหมือนทำอะไรมันก็ลำบากไปหมดถ้าหากเราป่วยถูกไหมดังนั้นในช่วงเดือนนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพของเราเนี่ยให้สมบูรณ์ให้ดีให้พร้อมก็เพียงพอเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่เราไม่คาดฝันมีเรื่องที่เราจะต้องไปเสียเงินเสียทองกับเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับต้องระวังให้ดี โอเคเรามาดูในเรื่องของภาพรวมกันบ้างดีกว่าว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างปั๊บสำหรับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการตะลุยหรือลุยไปเลยนะในเรื่องสิ่งที่เราได้รับโอกาสคือมันมีโอกาสหลากหลายทางที่มันเข้ามาเนี่ยให้เราลงมือทำให้ลองทำดูก่อนว่ามันเป็นไปได้ไหมมันสำเร็จไหมเนี่ยมันอยู่ที่ฝีมือหรืออยู่ที่ตัวเราทำว่าถึงแม้ทำได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ลองฝึกปรือลองทำดูก่อนพอถ้าหากเราลงมือทำเดี๋ยวมันก็จะเริ่มเป็นนะจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึงจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนมีต้นทุนหน่อยก็อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถึงแม้ว่าจะอยู่เปอร์เซ็นต์ไหนอะ ก็ดีกว่าอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่เริ่มต้นทำอะไรเลยนะอยู่ที่ตัวเราด้วยเช่นกันดังนั้นก็ถึงแม้ความทุกข์เราก็เก็บซ่อนไว้ก่อนแล้วก็ลงมือทำเมื่อเราเห็นว่าตัวเราทำเนี่ยความทุกข์ต่างๆมันจะคลายไปเองว่าเออเราลงมือทำเฮ้ยเราก็ทำได้นี่ว่านะแล้วก็มีคนเห็นแล้วมีคนเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยเพราะเราลงมือทำคนก็เห็น เห็นตัวเราว่าทำเขาก็อยากช่วยเหลือเขาก็อยากทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความอบอุ่นหมายถึงการที่ได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างคนใกล้ตัวไม่ได้เป็นความทุกข์ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคิดเสมอไปดังนั้นให้กำลังใจตัวเองเยอะๆแล้วกันนะครับ